ครับผม <coughs> ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ เมื่อวานใส่ที่ดักปลาไว้ครับ วันนี้ มาดูแต่เช้าเลยครับผม มาดูแต่เช้าว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ นี่ครับผม เห็นมีตัวอยู่ครับผม วิ่งอยู่ ก็ได้เยอะอยู่ครับผม หลายชนิด หลายพันเลยครับปลา ปลาดุกปลาหมอปลาขาว ก็เดี๋ยว จะพาไปดูไซด้วยนะครับผม ไปดูไซกันก่อนอีกสัก 3-4 หลังครับผม ครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูไซกันต่อเลยนะครับผม หลังจากที่ยกไอ้ที่ดักปลาได้มาแล้วครับผม ตรงนี้ก็ ถึงที่ เราใส่ไซไว้แล้วนะครับ นี่ครับผม ไซ หรือตรูครับผม บ้านผมเรียกตรู ได้ตัวไหม ก็ได้อยู่ครับผม ปลาดุกปลาหมอ ปลาช่อนครับผม หลังแรกผ่านไปครับผม ไปต่ออันที่สองกันเลยครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับ หยดน้ำค้างเกาะใบหญ้า สดชื่นครับผม หลังนี้ได้ตัวไหมครับ ได้ไหมเอ่ย โอ้ หลังนี้มิดจิลีครับผม เงียบจ่อย โอ้ครับผมหลังกำลังขึ้นเลยครับเมื่อกี้ นี่ครับ ปลากำลังวิ่งเลยครับ นี่ครับ ไปดูครับผมเนี่ย นี่ครับผม ปลากำลังวิ่งขึ้นสายเลยครับ ให้มันขึ้นไปครับ มันลง ก็ หลังนี้ 4-5 ตัวครับผม ก็พอได้ครับผม เมื่อกี้ปลามันกำลังขึ้นครับผม ขอ ทีก่อนนะครับ ครับก็ ยกใส่ยกที่ ตักปลาเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปผลงานกันนะครับผม นี่ครับผมผลงาน ของเราวันนี้ครับ พอได้ต้มพอได้กินครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลำลากันด้วยบรรยากาศแต้ม ปลาวันนี้นะครับผม ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็ ล่ำลากันกับบรรยากาศช่วงเช้าครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม